ไหนลองดิให้คุ้มกับค่าเทอมสามหมื่นหน่อย เร็ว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  ไหนครูสอนยังไงอะว่ายน้ำอะ
หลอนเอา
ไหนทำให้พ่อดูหน่อยเร็วให้คุ้มค่าเทอมหน่อยเร็ว
ยำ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  ยำยำ
นี่อาทิตย์หน้าต้องจ่ายแล้วนะค่าเทอมอ่ะครูเรียกมาแล้วนะ ไหน ดูดิเทอมที่แล้วครูสอนว่ายน้ำมา ได้แค่ไหนมาดูดิทดสอบเร็วเร็วจะสอบ
น้ำมันตื้นเกินเราก็เลยว่ายไม่ได้เลยดิ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวต้องหาที่น้ำลึกกว่านี้พ่อจะสอบประเมินผล จะได้หาค่าเทอมจ่ายให้แต่ถ้าไม่ได้นี่ไม่ต้องจ่ายก็ได้นะค่าเทอมนะ
หมายถึงหมายถึงน้ำที่โรงเรียนอ่ะมันตื้น
เอาเหรอ อ๋อโรงเรียน
เรียน
ไม่มีน้ำให้ ว่ายยากใช่ไหมถ้าน้ำตื้น
ใช่ แต่มันอีกสระหนึ่ง แต่ว่าใส่ชูชีพแต่ว่ารอบนั้นแม่ปลาเป็นไรไม่รู้ลืมมาดิ เอาชุดว่ายน้ำให้
อ๋อก็เริ่มไม่ได้ลง
ไม่มีอะไร
อ๋อไปแต่ชุดว่ายน้ำแต่ไม่มีชูชีพ
ไม่มีชุดว่ายน้ำเราก็เลย
อ๋อครับ
ไม่ได้เล่นนะดิ
อ๋อ
ไม่ได้ฝึกว่ายด้วย
โอ้เสียดายเนาะ ก็ไม่เป็นไรมาฝึก
ช่วงช่วงที่ก่อนฮึดขึ้นมาแบบ จะจะฝึกอ่ะ
ครับ
มันก็โอ้โห น้ำก็ตื้นว่ายไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาฝึกในไร่ของเรานี่แหละ
พอนอนตัวปุ๊บเพื่อว่ายน้ำอ้าวขาถึงพื้นแล้ว มันตื้นมากอ่ะ
อืม ครับ
เนี่ย มันตื้นเท่าเนี้ยที่ก่อนยืนอยู่เนี่ย
ครับ
เนี่ย ถึงขามันไหมเนี่ย เนี่ยดูดูตัวก่อนที่โผล่ขึ้นมาเนี่ย
<laughs>
เยอะไหม
เยอะ เดี๋ยวมาฝึกไร่เรานี่แหละฝึกว่ายน้ำในไร่เรานี่แหละ
ใช่ ไอ้ Oh no! Help me! Help me!
แล้วมี <laughs>
Help!